ค่ะสวัสดีค่ะเกษตรกสิน ปดี channel มาหักแหนงหน่อไม้ พามาหักแหนงหน่อไม้นี่ตรงนี้ แหนงหน่อไม้หลายหลายงามงาม หักเอา วันนี้บ่ใช้มีดเด้อหักเอา นวล อืม ที่ หลายเด้อ มีดก็เตรียมมาแต่ว่า มันหักได้ก็หักอันไหนหักไม่ได้ค่อยใช้มีดตัว นี่ มาเอาไปแกงเด้อ เอ้ยเออ แกงหน่อไม้ทุบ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  แกงแหนงหน่อไม้ทุบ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  มือหักไปทางหนึ่งกล่องไปทางหนึ่ง นี่ยู่ไปข้างหน้า ยู่กลับมา ดึงมา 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 อันนี้ใหญ่ใช้มีด ไหนอันนี้ใส่มีด หาเอาอันบ่ได้ใส่มีดก่อน นี่ <laughs> หักทำไมน้ำกัน ชึก ชึก อู้ ที่ เนี่ย โยนไป หักแหนงหน่อไม้เด้อ หักไปแล้วก็ไปปอกอีก ต้มเลยก็ได้ปอกก็ได้อุ้ย อืม นี่ <laughs> กองไว้ก่อน หักมือเพิ่นก่อน โอ้ โอ้ ยึดต่อไหม โอ้ยหักไว้ได้เลย นี่แหนงน้อยๆแต่ก่อนกับแกงเวลาบ่มี ตอนนี้มันมีเยอะก็ไม่เอาเอาแต่แหนงใหญ่ๆ รวมไว้ก่อน อืม เข้ามาเข้ามา อึ๊บ บุกเข้ามา ข้างในอ้อมมา อืม นี่ อุ้ยแหนงทำไม อันนี้เอาอยู่ป่ะ อันไหนยังไม่ยาวก็ไม่เอา มีสองอันยังน้อยอยู่ มันสั้นอยู่ไม่เอา เอายาวก่อนนะ เอานี่กอหนึ่ง นี่ นี่กอนี้เพียบเหมือนกันเลยนั่นนั่นเห็นปะ สางล้างอยู่ก่อนนี่ก็ได้ นี่กอนี่ กอนี่ เอา ไหนล่ะ ไปรวมกัน เอาหรือเปล่าเนาะ ไว้ก่อนวะไว้ก่อนก็ได้ เอาก่อพุ่น เป็นตะแกรงแซ่บนะนอนนี่ แล้วก็อีกก็ หน่อไม้ออกทั้งปี วิธีการดูแล ก็ดีเคยเห็นคลิปไปแล้ว ที่การ ดูแลหน่อไม้นะ ให้ออกยอดออกแขนงทั้งปี โอ้ โทษโทษโดนกล้อง อันนี้ <laughs> อันใหญ่ อืม อืม บุบบุบบุบ แล้วบุกเข้าไปเอาข้างใน เข้าไปเอาข้างในนี่ นี่ไง อู้อยู่ใต้ต่อไม้ก็มี นี่ใต้ต่อไม้ก็มีกำลังขึ้นไม้ก็มีนะตะเนาะเตะแนะเยอะเลย เราก็เอารุ่นนี้ก่อน รุ่นที่เก็บได้ก่อนนะนี่ อู้ เบิ่งอันนี้จิ้มตา หักก็ก่อน จิ้มตาเราเลยอุ้ยพี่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  หมุนหมุนหมุนทางซ้าย จากขวามาซ้าย เอ๊ะ เนี่ย หักเลยนะ อืม อืม อ่อน ทางนี้ทางนี้ทางนี้ อ้อมมาทางนี้ อ้อมมาทางนี้ ไปพัดอีหยังล่ะ
ใบกะเพรา <laughs> ไปอูเป็ดครับ
ว่าเฮ็ดหยังกิน โอ้เป็ด
อ่าอูเป็ดกินอยู่ทุ่งนา
อืม อืมอันนี้ เดี๋ยวมีดตัดอันนี้ มีดตัด อู้ยเดี๋ยวเยอะแล้วเอ้าเนี่ยโอ้ เยอะจัง อืม เดี๋ยวไปเอาหน่อ เอาหน่อหักไม่ได้ นี่หักไม่ได้ นี่ เอ้ย มันก็ได้ก็ใช้มีดใช้อาวุธ เดี๋ยวเข้าไป เข้าไป นี่ โอเค พอแล้ววันนี้เอาเท่านี้ วันนี้เอาเท่านี้ เนี่ยโอ้ย จะลาก จะลากมาขึ้นรถ นี่รถ ลากมาขึ้นรถ ในถังก็เต็มถังแล้วนะ นี่ อึ๊บ นี่ก็จะเอาขึ้นรถ นี่เต็มถัง แล้วก็ ในนี้อีกก็เกือบเต็มถังนะคะ หน่อไม้นั่น เอาออกก่อน เอาขวดน้ำออกก่อน ห่อข้าวออก เมล็ดผักออกนี่นี่ นี่ในถังอีกสองถังเลยนะคะวันนี้ เดี๋ยวเทในกระสอบใส่อันเนี้ย นี่ หน่อไม้วันนี้ หน่อไม้วันนี้นะคะได้หนึ่งถัง ได้สองถังนะคะวันนี้ กลับบ้านได้ หน่อไม้เต็มถุงเต็มถัง เดี๋ยวให้ดูท้องฟ้าหน่อย สวยงามมากเลยก้อนเมฆเป็นก้อนเขารอแค่แรก